อ่านะครับท่านผู้ชม ลักษณะเขาก็คือหัวของเขาจะโผล่ออกมาแล้วก็งองอขึ้นแล้วก็งอ งอลงก่อนครับโผล่โผล่หัวออกมางอลงแล้วก็งอขึ้นมาเหมือนอ่าคอม้านะครับท่านผู้ชม แล้วก็จะมีต้นอ่อนออกมานะครับ จะมียอดอ่อนออกในสมัยโบราณทหารฐานม้าที่ลาดตระเวนตามแนวชายแดนต่างๆก็จะใช้ ม้าเหลืองเนี่ยนะครับอมไว้ใต้ลิ้นหรือทาทาที่ข้อพับนะครับก็คือจะไม่เหน็ดเหนื่อยเลยนะครับก็คือ กระปี้กระเป๋านั่นเองนะครับสำหรับประโยชน์ของว่านม้าเหลือง ในปัจจุบันเราก็มาต้ม ต้มทานต้มทานนะครับต้มทานแก้อำมพฤกษ์อัมพาตคลายเส้นเส้นยืดปวดข้อต่างๆนะครับถือว่าสุดยอดเลยสมุนไพร ว่านม้าเหลืองนะครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชม ที่เห็นอยู่นี้คือว่านม้าเหลืองนะครับว่านม้าเหลืองออกดอกนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ลักษณะแล้วก็จุดเด่นของว่านม้าเหลืองก็คือใบ หน้าหน้าใบเขากระดูกกลางใบก็จะมีเส้นสีแดงอยู่นะครับ แล้วก็ต้นจะเล็กเล็กมากนะครับแล้วก็ดอกเขา จะมีสีขาว ลักษณะของว่านม้าเหลืองหัวเขาจะเป็นสีเหลืองนะครับแล้วก็หัวเขาก็จะแทงลงมาแล้วก็งอขึ้นแล้วก็มีต้นต้นใหม่ขึ้นมาเหมือนคอม้านั่นเองนะครับแล้วเดี๋ยว เรามาดูหัวกันนะครับ ว่านม้าเหลืองนั้นเป็นยาพืชสมุนไพรที่ ต้มต้มทานแก้อำมพฤกษ์อัมพาตเหน็บชาคลายเส้นเอ็นต่างๆนะครับ คือในในโบราณกาล เราจะใช้ว่านม้าเหลืองคือขุนศึกในสมัยโบราณใช้ว่านม้าเหลืองในการ หั่นหั่นเป็นแว่นๆนะครับแล้วก็อมไว้ใต้ลิ้นนะครับในการเดินทางไม่เหนื่อยนะครับ หรือหั่นเป็นแว่นๆเอาไว้ที่ข้อข้อพับต่างๆไปทาที่ข้อพับต่างๆก็จะคลายเส้นเอ็น ไม่ให้ปวดเมื่อยนะครับเดินทางไกล อดทนมากนะครับในในสมัยโบราณที่เราใช้ว่านม้าเหลืองกันนะครับ ปัจจุบันเราก็มาต้มทานแก้อัมพฤกษ์อัมพาตคลายเส้นเอ็นปวดเมื่อยต่างๆนะครับ เดี๋ยวมาดูดอกดอกกันชัดๆนะครับท่านผู้ชม อ่ะครับท่านผู้ชม ลักษณะดอกของเขาก็จะเป็นสีขาวนะครับสำหรับว่านม้าเหลืองนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับย้อนแสงนิดนึง อ่ะนี่นะครับ ที่จะเห็นเป็นสีขาวๆเป็นกาบอ่าลุงยาขออนุญาตเรียกว่าเป็นกลีบเลี้ยงของดอกนะครับ อ่าเกสรเกสรเขาก็จะออกมาตามนี่นะครับตามข้อตาม ตามกาบนี่นะครับเกสรเกสรอ่ายังไม่ไม่ยังไม่ ยังไม่ออกนะครับต้องประมาณสักหนึ่งสัปดาห์เกสรเขาก็จะออกนะครับอันนี้เป็นดอก ที่เป็นกลีบกลีบเลี้ยงเกสรอีกทีนะครับท่านผู้ชม จะเป็นสีขาวแล้วก็มีชมพูแต้มที่ปลายนะครับสำหรับ ว่านม้าเหลืองนะครับ เดี๋ยว จะย้อนแสงนิดนึงไม่ค่อยชัดอ่ะนี่นะครับเห็นไหมครับ แสงจ้ามากเลยนะครับท่านผู้ชม ขอปิดแสงนิดนึงอ่ะเห็นไหมครับ คือลักษณะของ อดอกว่านมัาเหลืองนะครับท่านผู้ชม หน้าใบหน้าใบของว่านมัาเหลืองเขาจะมีเส้นสีแดงนะครับ เส้นสีแดงที่กระดูกหน้าใบ แล้วก็ลงไปก็จะเป็นเขียว เขียวหมดเลยนะครับ นี่นะครับ ต้นก็จะสีเขียว จะมีหน้าใบเท่านั้นที่จะเป็นสีแดงนะครับทรงทรงใบเหมือนกับว่านอ่า อ่าเหมือนกับว่านอ่าว่านดอกทองนะครับหน้าใบจะคล้ายๆว่านดอกทองเลย แต่ว่าสำหรับหัวหัวของเขา นะครับ หัวของเขาจะเป็นสีเหลืองนะครับท่านผู้ชม ลุงยาลองลองคุยดูนะครับ นะครับ อันนี้ครับ อ่านะครับท่านผู้ชม ลักษณะเขาก็คือหัวของเขาจะโผล่ออกมาแล้วก็งองอขึ้นแล้วก็งอ งอลงก่อนครับโผล่โผล่หัวออกมางอลงแล้วก็งอขึ้นมาเหมือนอ่าคอม้านะครับท่านผู้ชม แล้วก็จะมีต้นอ่อนออกมานะครับ จะมียอดอ่อนออกมานะครับลักษณะหัวเขา เขาก็คือคือเขาโผล่ โผล่ออกมาแล้วก็งองอลงไปแล้วก็งอขึ้นมานะครับลักษณะเหมือนคอม้าเลยนะครับว่านมัาเหลือง หัวเนื้อในเนื้อในสีเหลืองนะครับท่านผู้ชม รสชาติจะอ่าเผ็ด เผ็ดนะครับ ว่านมัาเหลืองต้นไม่ใหญ่นะครับท่านผู้ชม ลักษณะต้นเขาประมาณนี้นะประมาณหนึ่งฟุตความสูงนะครับ นะครับ นะครับใบเขา นะครับ ต้นประมาณนี้นะครับมัาเหลืองนะครับ เดี๋ยวลุงยาจะขุด ขุดดูหัวเขาขึ้นมาให้ชมชัดๆแล้วก็ชิมดูนะครับ ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวลุงยาจะขุดหัวขึ้นมาดูหนึ่งหัวนะครับ นี่นะครับ ลายที่นะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม หัวเขา อ่า นี่นะครับ เอาละ อ่าเห็นหัวเขาไหมครับ อ่าฮะ นะครับ อันนี้คือคือต้นต้นเดิมต้นต้นของเขานะครับที่แห้งไปเขาขึ้นมานี่แล้วก็จะงอขึ้นมานะครับ ส่วนเนื้อเนื้อด้านใน เนื้อด้านในเป็นสีเหลืองนะครับท่านผู้ชม นะครับ นี่นะครับเนื้อด้านในของม้าเหลือง นะครับ เดี๋ยวลุงยาจะชิมดูนะครับว่ามีรสชาติเผ็ด อ่า ไหมครับ รสชาติจะขมเผ็ดนะครับท่านผู้ชมสำหรับว่านม้าเหลืองนะครับ อ่าก็ตรงตรงตามที่ตำราตำราท่านระบุเอาไว้นะครับก็คือรสชาติขมเผ็ดนั่นเองนะครับ ในสมัยโบราณทหารฐานม้าที่ลาดตระเวนตามแนวชายแดนต่างๆก็จะใช้ ม้าเหลืองเนี่ยนะครับอมไว้ใต้ลิ้นหรือทาทาที่ข้อพับนะครับก็คือจะไม่เหน็ดเหนื่อยเลยนะครับก็คือ กระปี้กระเป๋านั่นเองนะครับสำหรับประโยชน์ของว่านม้าเหลือง ในปัจจุบันเราก็มาต้ม ต้มทานต้มทานนะครับต้มทานแก้อำมพฤกษ์อัมพาตคลายเส้นเส้นยืดปวดข้อต่างๆนะครับถือว่าสุดยอดเลยสมุนไพร ว่านม้าเหลืองนะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้ครับท่านผู้ชมสำหรับ อดอกของว่านม้าเหลืองดอกเขามีสีขาวนะครับดอก กลีบเลี้ยงกลีบเลี้ยงก่อนนะครับส่วน เกสรเกสรก็ประมาณในหนึ่งสัปดาห์เราจะเห็นนะครับ เดี๋ยวอีกหนึ่งสัปดาห์ลุงยาจะมาถ่ายให้ชมเกสรเมื่อเกสรเขา เกสรเขาจะออกตามกลีบเนี่ยครับแล้วก็แทงแทงออกมาจากนะครับประมาณหนึ่งสัปดาห์ก็จะให้ชมจะถ่ายให้ชมอีกทีนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ อ่ะไปแล้วนะครับ